ลั่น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 แล้วตอนนี้ ลั่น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 แล้วแอมเมอรอนแล้วนะครับขึ้นแอมเมอรอนรหัสแรกแล้วไปเห็นเข็มผมนี่แปลกมากเลยผมเพิ่งเห็นเข็มตอนผมเป็นแอมเมอรอนแล้วเขาโชว์ตั้งหลายรอบแต่ผมไม่เห็นเข็มนี้เข็มนี้คือเข็มอะไรครับ
ชาวไดมอนด์
Crown Diamond โอ้โหแอมเมอรอนวันละ1 ล้านวันละ1 ล้านนี่เราก็เหงื่อแตกแล้ว ไอ้นี่วันละขาอ่อน2 ล้าน2 ล้านแต่โอ้ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้แต่ทีมงานเก่งผมต้องปรบมือให้ทีมงานผมหน่อยครับทีมงานผมเก่งทุกคนเลย นี่ทีมงานผมทั้งหมดแหละทีมงานผมเก่งทีมงานผมเก่งนะครับเราช่วยในการช่วยทีมงานผมอยากจะฝากนิดหนึ่งช่วยแล้วก็ใส่คุณธรรมเข้าไปด้วย ช่วยแล้วก็ใส่คุณธรรมเข้าไปด้วย นะครับช่วยแล้วใส่คุณธรรมเข้าไปด้วยมันจะเป็นการช่วยที่ทรงพลัง ที่จะการสื่อสารทางจิตนี่ดีคือหมายถึงว่าลงไปช่วยช่วยแล้วเขาดีขึ้นช่วยน้องนินแล้วน้องนินดี